สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้ผอมาจากพาเพื่อนๆมารู้จักและรีวิวเจาะลึกเรือบรรทุกเครื่องบินที่ยิ่งใหญ่และล้ำสมัยที่สุดลำหนึ่งของโลก นั่นคือ CVN79 หรือที่รู้จักกันในชื่อ USS John F. Kennedy ซึ่งในปี 2025 นี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางทะเลของสหรัฐอเมริกา และยังถูกพูดถึงในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย บอกเลยว่าใครที่ชอบเรื่องเรือรบหรือกองทัพเรือห้ามพลาดเด็ดขาด เรือบรรทุกเครื่องบิน CVN79 เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลอาร์ ฟอร์ดลำที่ 2 ของสหรัฐอเมริกาสร้างขึ้นมาเพื่อแทนที่เรือบรรทุกเก่าๆอย่างชั้นนิมิตโดยเรือลำนี้ถูกออกแบบให้ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ทั้งระบบการปล่อยเครื่องบินด้วยแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ EMALS ซึ่งแทนที่ระบบเก่าที่ใช้ไอน้ำ ข้อดีคือมันสามารถปล่อยเครื่องบินได้เร็วกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่า และยังลดการสึกหรอของเครื่องบินได้อีกด้วย ในปี 2025 นี้ CVN79 ถูกใช้งานเต็มรูปแบบโดยมีความสามารถในการรองรับเครื่องบินรบหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น F-35C Lightning II FA-18 Super Hornet EA-18G Growler รวมไปถึงเครื่องบินตรวจการ E-2D Hawkeye และเฮลิคอปเตอร์ MH-60 นั่นหมายความว่ามันคือสนามบินลอยน้ำขนาดมหึมาที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทุกที่ในโลก ด้านสมรรถนะเรือลำนี้มีความยาวกว่า 1,092 ฟุต หรือประมาณ 333 เมตร บรรทุกลูกเรือและนักบินได้มากกว่าหมื่นนาย ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่สามารถทำงานได้ยาวนานถึง 25 ปีโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงนี่คือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากเรือรบทั่วไป เพราะสามารถอยู่กลางทะเลได้เป็นเวลานานโดยไม่ต้องกลับเข้าฝั่งบ่อยๆ นอกจากนี้ระบบอาวุธป้องกันตัวเองก็ทันสมัยมาก ตั้งแต่ระบบยิงจรวด Sea Sparrow Ram Missile ไปจนถึง Phalanx CIWS ที่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธและภัยคุกคามทางอากาศได้แบบเรียลไทม์ เมื่อพูดถึงราคาต้องบอกเลยว่า CVN79 คือเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีมูลค่ามหาศาล การสร้างเรือลำนี้ใช้งบประมาณมากกว่า 11,300 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 4 แสนล้านบาทไทย ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในโครงการกองทัพที่แพงที่สุดในโลก หากเทียบกับกำลังซื้อในไทยถือว่าไกลเกินเอื้อมแต่ในเชิงยุทธศาสตร์หลายประเทศรวมถึงไทยก็มอง CVN79 เป็นตัวอย่างขององค์การลงทุนด้านกองทัพเรือ สำหรับประเทศไทยถึงแม้ว่าเราจะไม่มีงบประมาณหรือศักยภาพที่จะสร้างเรือระดับนี้ได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเราสามารถศึกษาแนวคิดด้านการปฏิบัติการของเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นเจอรัลอาร์ Force ได้เช่นการใช้ระบบ EMALS ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปล่อยเครื่องบิน หรือการออกแบบ Flight Deck ที่เอื้อให้ปฏิบัติการได้รวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น หากเปรียบเทียบกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรของไทย ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะเห็นความแตกต่างด้านเทคโนโลยีและขนาดอย่างมหาศาล ในปี 2025 CVN79 ได้เข้าประจำการและเข้าร่วมภารกิจในหลายภูมิภาค รวมถึงการแสดงแสนยานุภาพในแปซิฟิก ซึ่งเป็นจุดที่สหรัฐอเมริกาต้องการสร้างสมดุลทางทหารกับจีน ทำให้หลายประเทศรวมถึงไทยหันมาจับตา เพราะในเชิงยุทธศาสตร์หากเกิดความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ หรือมหาสมุทรอินเดีย เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้สามารถเข้ามาเสริมกำลังได้อย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบอัตโนมัติ CVN79 ใช้ระบบคอมพิวเตอร์และ automation ช่วยลดจำนวนลูกเรือทำให้ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่อปีต่ำกว่าเรือรุ่นเก่า ถึงแม้การสร้างจะแพงมากแต่เมื่อคิดในระยะยาวถือว่าคุ้มค่าเพราะสามารถใช้ได้ยาวหลายสิบปี ถ้ามองในมุมของราคาสำหรับประเทศไทย ถึงแม้ไทยจะไม่สามารถลงทุนเรือระดับนี้ได้ แต่มีการประเมินว่าถ้าไทยอยากได้เรือบรรทุกเครื่องบินใหม่ในอนาคต ราคาที่สมเหตุสมผลอาจอยู่ราวๆ 20,000 ถึง 30,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของ CVN79 เท่านั้นอย่างไรก็ตาม CVN79 ก็ยังถือเป็นเรือในฝันสำหรับคนที่ชื่นชอบด้านการทหารและเทคโนโลยี สรุปแล้ว CVN79 USS John F. Kennedy ในปี 2025 คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความแข็งแกร่งทางทหารและยังเป็นบทเรียนให้กับประเทศอื่น ๆ รวมถึงประเทศไทยว่าการลงทุนด้านนวัตกรรมทางทหารจะกำหนดอนาคตของความมั่นคงได้อย่างไร